วับวับ
พี่เหี่ยวนะ บินช้าจังเลย ลองบินเร็วๆแบบผาดโผนหน่อยได้มา
โธ่พี่เหยี่ยวแก่แล้วจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมาบินเร็วๆล่ะยกเว้นตอนแปลงกายเท่านั้นน่ะ
ไหนพี่เหี่ยวลองบินเร็วๆแบบไม่ต้องแปลงกายได้มา
โอ้ยเรียกชื่อให้มันเพราะๆหน่อยสิ
เออครับพี่เหี่ยว
ก็ได้ และอย่าหาว่าเหี่ยวไม่เตือนเกาะแน่นๆนะวับวับวับ ตีลังกาทีนี้ระวังนะ ระวังระวัง เป็นไง
สนุกดีครับนึกว่าพี่เหี่ยวจะเตะปี๊บไม่ดังซะแล้ว พี่เหี่ยว
ฮะ
ดูอะไรข้างล่างนั่นสิ
ไหน
คนใจร้าย น้องหมาอย่าเป็นอะไรนะ
ไปหาหมอกันเร็วๆเข้าไปเร็ว
ร้านหมออยู่ตั้งไกลเป็นกิโลกว่าจะถึงร้านหมอน้องหมาแย่แน่ๆเลยโธ่
แต่ถ้าน้องปุ๊กลุกเอาแต่ร้องไห้แบบเนี้ยน้องหมาต้องแย่กว่านี้นะ
วับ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 
ฮะว้ายคนขี่นก
ปุ๊กลุกหลบไปเลยเดี๋ยวพี่เอง
ไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องหนีไปไหน เรามาดีนะ ว่าแต่หมาน้อยนั่นน่ะเป็นอะไรเหรอ
ถูกคนใจร้ายไล่จับตัวและยังไล่ชนอีกแย่แน่ๆเลย
ไม่แย่หรอกรับรองว่าน้องหมาต้องถึงร้านหมอภายในเวลา5 นาที
เป็นไปได้ยังไงต่อให้เป็นแชมป์โอลิมปิกก็ไปไม่ถึงหรอก
ถึงสิถ้าใช้บริการพี่เหี่ยว ขึ้นมาเลย
ขึ้นไปบนหลังเหยี่ยวเหรอ โอ้ยไม่ล่ะฉันกลัว
กลัวน้องหมาตายดีกว่ากลัวผีพี่เหี่ยวนะ น้องหมาสลบไปแล้วเห็นไหม
ทำไมนายถึงมีเหยี่ยวตัวใหญ่แถมใจดีให้ขี่แบบนี้ล่ะ
ก็เพราะว่าเรา เพราะว่านี่เป็นเหยี่ยวของพ่อเราเอง
ดีจังเลยแล้วเธอชื่ออะไร
บุญทันตา แล้วเธอสองคนล่ะ
มะขามป้อมเราเป็นพี่นะ
ส่วนเราก็เป็นน้องชื่อปุ๊กลุก
บ้านพวกเธออยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วบ้านเธออยู่ที่ไหนเหรอบุญ
อยู่ ไกลมาก
พ่อของเธอก็เลยต้องให้เธอขี่เหยี่ยวไปไหนมาไหนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แปลกจริงๆเลย พ่อเธอเอาอะไรให้เหยี่ยวกินนะถึงได้โตขนาดนี้
ก็กินบุญมั้ง
ตลกจังกินบุญเธอมีอารมณ์ขันจริงๆเลย
ไม่ใช่อารมณ์ขันแต่มันเป็นเรื่องจริงนะ ที่เธอช่วยน้องหมาวันเนี้ยเธอก็ได้กินบุญเข้าไปเยอะเลย
นายพูดอย่างกับอยู่กับพระแน่ใครสอนเหรอ
พ่อสอน
พ่อเธอเป็นพระหรือเปล่า
เปล่าหรอกท่านน่ะไม่ได้เป็นพระแต่ว่าท่านเป็นพระ
พี่เหี่ยวกินบุญมากบุญเลยติดคอหรือไงครับ
ไม่ใช่เอ้ยใช่มั้ง คือ พ่อเราชื่อยม นั่นไงถึงร้านหมอแล้วลงไปกันเถอะ
ว้าว
โอ๊ย
ขอบใจมากนะบุญ ขอบใจแทนน้องหมากับลูกของมันด้วยนะ
หาหมอแล้วเราจะเอาน้องหมากับลูกของมันไปเลี้ยงที่บ้านด้วย
ดีมากเธอสองคนเป็นเด็กดีมีน้ำใจจริงๆ
เธอเองก็มีน้ำใจมากที่พาพวกเรามาส่ง งั้นเราเป็นเพื่อนกันนะบุญ
ตกลง รีบพาน้องหมาไปหาหมอซะมะขามป้อมปุ๊กลุก
แล้วพบกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสธีภวันตุเต
ยายจ๋า ฝากน้องหมากับลูกของมันด้วยนะจ๊ะ
เราตั้งชื่อมันแล้วว่าน้องแต้มครับ
ถ้าอย่างนั้นลูกของมันก็ต้องชื่อน้องบุญรอดกับน้องบุญเลี้ยงสิ
แบบนี้โบราณเขาเรียกว่าแมวมาหาหมามาสู่จะโชคดีรู้ไหม อ้าวเจ้าเพชรอย่าไปทำเขา
นี่ค่ะยาย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะยายจะดูแลมันเอง เด็กๆไปโรงเรียนซะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยาย
อ๋อ
ตาไปช่วยงานบุญที่วัดนะ
อ่า
ขออุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรผีเปรตตีนลงตีนศาลสัมภเวสีจรจัดทั้งหลายด้วยเถิด
ขอบใจ ขอบใจ ขอบใจ
เอ๊ะ เสียงใครกันเนี่ย ใครจะมาข่มใจข้า สงสัยเจ้าหูฝาดนะ เจ้าแมวตาเพชร
แหมเนื้อมันปูของแท้นั่นนี่ นี่ตาเทียง นั่นแมวของเองหรือนั่นน่ะ
ใช่แล้ว มันพเนจรมาก็รับเลี้ยงเอาบุญซะ ตามันบอดน่าสงสารออก
เฮ้ยบอดที่ไหนกันล่ะวะ นี่แหละแมววิเศษมีเพชรอยู่ในตาล่ะ
อีกแล้วเหรอ นี่พูดเป็นคนที่ร้อยแล้วนะ ไม่อยากจะเชื่อว่าจริงเลยพ่อเอ้ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วนะ อยากรวยไหมล่ะ
อยากสิใครบ้างไม่อยาก
ถ้างั้นฟังให้ดีนะ
ไม่ไหวหรอกบาปกรรม
ทำบุญมาตั้งแยะแล้วบาปมันวิ่งตามไม่ทันหรอกนะ แล้วไอ้แมวตาเพชรตัวนี้นะเทวดาจงใจส่งให้เองแน่ๆเลยมีคนเขารวยเพราะเพชรตาแมวนี่แยะแล้ว
มันไม่ตายแน่นะ
แน่สิ ควักตาไม่ได้ควักหัวใจมันสักหน่อยตกลงนะคืนนี้เจอกัน
วันนี้ท่านพญายมให้ไปตามเด็กไปเล่นเกมแล้วไม่กลับบ้าน
เด็กอะไรไม่รักพ่อแม่ไม่รักตัวเองมีบ้านดีๆไม่อยู่เอาแต่เล่นเกม
ไอ้พวกชอบซิ่งรถก็เหมือนกัน พวกเนี้ยตกนรกแล้วมันต้องถูกมอเตอร์ไซค์ใส่เทอร์โบบึ้มไล่ชนไปพันๆปีเลย
เอ๊ะนั่นแสงอะไรข้างล่าง วูบวาบทีเดียวพี่เยียว
เสียงแมวร้องด้วย แบบนี้มีเหตุแน่ๆ เวรกรรมติดจรวด โอ้ยบาปกรรมจริงๆนายเองว่าแค่ควักตามันไม่ตายนี่ตายสนิทเลย แถมตาไม่ใช่เพชรสักหน่อย
ถึงว่าละสิ ไอ้ที่เขาว่าเพชรตามแมวกันนั่นน่ะไม่จริงสักหน่อย
อย่า
ฮะ
ยกโทษให้ข้าด้วยยกโทษให้ข้าด้วย
อ้าวฮะ <laughs> ตะเทียงเป็นอะไรไปนั่นน่ะโอ้ยผีแมวช่วยด้วยผีแมวหลอก
แบบเนี้ยฆ่าแมวตายแน่นอนเลย
ไปเฝ้าท่านพญายมเดี๋ยวนี้ ไม่
<laughs>
ไหวครับ ไหวสักอย่างอย่านึกนะว่าจะมาเหยียบกันง่ายๆนะ โอ้ย
ข้าผิดไปแล้วยกโทษให้ข้าด้วยเจ้าเพชร
ยกโทษไม่ได้
มฤตยมเช็คข้อมูลในคอมดูสิว่าเป็นยังไง
เคยทำบุญกุศลเอาไว้มากพะยะค่ะทำบุญตักบาตรไม่เว้นพะยะค่ะ
มฤตยูว่ายังไง
แต่ก็ยังไม่ละกิเลสโลภหวังอยากได้เพชรตาแมวพะยะค่ะ
เจ้าใจบุญสุนทานมาตลอด แต่ยังกลับไม่ละกิเลส บาปที่เจ้าก่อมันร้ายแรงกว่าบุญที่เจ้าทำนัก ถึงไม่ต้องตกนรกแต่เจ้าก็ต้องกลับไปเกิดใหม่ในโลกมนุษย์กลายเป็นแมวตาบอดชดใช้กรรมที่เจ้าก่อขึ้น
กระผมขอยอมรับกรรม ต่อไปนี้จะสละกิเลสให้หมดพะยะค่ะ
อุ้ยอย่าโอ๊ยไม่นะไม่นะไม่ไม่ไม่กระบาลไม่ชอบแมวกระบาลไม่เลี้ยงแมวไปนะเจ้าแมว ไม่จักรจีจักรจีอย่าเลี้ยงจักรจีจักรจี จักรจี
<laughs>